<laughs> กระดอ បងប្អូន
Let's fight together.
តែមួយនៅទីនោះចុះទៅណា
Head toward this point.
โทษมีตัวพี่ เต็มที่ดี ยอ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  นั่นเนี่ย เบอร์สี่เบอร์สามตายตอนไหนอะ
Watch out! Watch out!
ฝั่งนี้มีตัว
แบตจะหมด ไอ้ยะกินไก่ว่ะ8 คิว8 คิว ครับ ไอ้ยะกินไก่อะ เข้ามาเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวแบกก็ได้ไม่โดนแบนหรอกเชื่อผมดิ เดี๋ยวแบกเองเข้ามาเล่นเปล่า โอ้โหนักล่าค่าหัวครับ MVP ละ AW No 1ไม่ค่อยได้กินไก่เลยวะไม่ค่อยได้เล่น แสบตา สวัสดีครับได้นะครับเน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ กระตุกมากเลย เดี๋ยวจบตอนนี้ผมลง stream แล้ว ไม่มีใครแสดงความเห็นได้ยินเสียงผมปะ เน็ตแบบ เหี้ยมากเลยดูเน็ตดิ เน็ตไม่ดีเลยว่ะ ตัวนี้เป็นไฟล์กระสุนติดตามนะครับเพิ่งทดลองมา เราจะยิงตัวไกลๆนะครับนี่มันจะดูดเข้าหาตัวเลยนี่ไม่ขยับด้วย ถ้าหลบหลังหินนี่ ดูดหาตัวเลยครับ ไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์กระสุนติดตามนะครับยิงไงก็โดนครับนี่ครับ
Let's fight together.
ตัวนี้ก็ได้
It is showtime.
มาผมเบี่ยงออกนะ ไอผมเบี่ยงออกกันนะ แล้วกระสุนติดตามครับ ไฟล์ตัวนี้น่าจะดีนะครับ ใครอยากได้ก็บอกนะครับ
Head toward this point.
แล้วก็ไฟล์ตัวนี้จะปรับเป็น 90 fps ได้นะครับผมก็ ใครอยากได้อะไรบอกนะครับผม ตามให้ ลงไฟล์นะครับแนะนำอย่าไปเล่นแบบในกำแพง
ลงไหนวะ เมื่อกี้มีที่ตามเราอยู่ไม่ใช่เหรอ ดูมาร์กเหลืองกันเพื่อน
Form up on me.